ไป ทำโจทย์แล้วข้อที่1นะฮะ A ซ้อม วิ่ง รอบสนามฟุตบอล ซึ่งมีความยาวเส้นรอบวงเนี่ย400 เมตร ครบรอบในเวลา50วินาที จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยของ A เอาล่ะให้หา2อย่างลองวาดรูปก็ได้ สนามฟุตบอลมันก็ เป็นโค้งๆอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ วิ่งครบรอบ นะฮะ400 เมตร เวลา50วินาที นะครับ โจทย์ให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยครับ อัตรา เร็ว เฉลี่ย ก็คือระยะทางทั้งหมดส่วนเวลาทั้งหมดถูกไหม S ทั้งหมดพี่เขียนให้ จะได้ตรงกับที่ครูเขาเฉลยนะส่วน T ทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นระยะทางทั้งหมดคือ400 T ทั้งหมดคือ50คำตอบก็คือตัด8 5 48 เมตรต่อวินาที นี่คืออัตราเร็วเฉลี่ย นะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งโจทย์ต้องการหาความเร็วเฉลี่ยความเร็วเฉลี่ยเป็นเวกเตอร์นี่คือจุดตั้งต้น และนี่คือจุดสุดท้ายมันดันเป็นจุดเดียวกันถูกป่ะวิ่งครบรอบ เพราะฉะนั้นความเร็วเฉลี่ย ก็เท่ากับ s ที่เป็นเวกเตอร์ทั้งหมด ส่วน t แต่ว่าบังเอิญเวก s ที่เป็นเวกเตอร์เป็น0 t ก็คือ50คำตอบก็คือ0เมตรต่อวินาทีครับจบ ตรงไหม ตรงกันไหม
ตรงครับ
ไปดูต่อข้อที่2โจทย์ข้อที่2บอกว่า อนุภาคหนึ่งเคลื่อนที่จาก A ไป D dog อนุภาคคืออะไรอนุภาคก็คือวัตถุก็ได้ หรือว่าจุดก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เป็นก้อนนะฮะเรียกว่าอนุภาคนะครับ ตามแนวทาง A ไป B B ไป C C ไป D กินเวลานาน20วินาที จงหา หลายตัวเลย หาระยะทางก่อน หาระยะทางก่อน S ก็เท่ากับ นะฮะ S เท่ากับก็จับบวกเลยถูกป่ะ40บวก50บวก30เป็นเท่าไหร่วะ120ใช่ไหม120เมตร หาการกระจัดการกระจัดก็คือ S ที่มีหัว เท่ากับ จากจุดตั้งต้นก็คือจุด A ไปถึงจุดสุดท้ายคือจุด D dog เส้นตรงคือ100เมตรมันให้มาแล้ว100เมตร แล้วให้หาอัตราเร็วเฉลี่ย อัตราเร็วก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t นะฮะ ก็แทนไป120แล้วก็เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์มันบอกมา 20 วิ เพราะนั้นอัตราเร็วก็คือตัดคือ 6 เมตรต่อวินาทีนะครับ ทีนี้ให้หาความเร็วเฉลี่ยก็คือ v ที่เป็นเวกเตอร์ก็คือ s เวกเตอร์ส่วน t นะฮะ ก็คือ 100 t เป็น 20 คำตอบก็คือ 5 เมตรต่อวินาที จบไหม ข้างซ้ายเราเรียกว่า สเกลาร์ ข้างขวาเราเรียกว่า เวกเตอร์ โอเค ตามนั้น ตรงไหมฮะ ตรงกัน มาข้อที่ 3 รถโดยสารปรับอากาศ แล่นด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย 80 เมตรต่อ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ถือว่าเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เป็นความเร็วทั่วๆไปที่เราขับรถยนต์นะถูกป่ะ จากสถานีหมอชิดจนถึง จังหวัดนครสวรรค์เป็นระยะทาง 240 กิโลเมตร ถ้าออกเดินทางตอน 9 โมงนักเรียนคิดว่า ควรจะนัดเพื่อนมารับที่ปลายทางเวลาเท่าใด อ๋อ อันนี้คิดแบบในเชิงทฤษฎีใช่ไหมเชิงทฤษฎี นะฮะ ในความเป็นจริงอาจจะแบบมีรถติด มี รอคนไปเข้าห้องน้ำ มีอะไรนะ แวะปั๊ม มี คนมาไม่ครบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เอาคิดเชิงทฤษฎีก่อนนะครับ ถามหาเวลาครับ เพราะนั้นจริงๆแล้วทำโจทย์ประเภทนี้ ถ้าเรารู้สูตรก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหม v เท่ากับ s ส่วน t เราก็แทนค่าไปเลยครับ v คือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง s คือ 240 กิโลเมตร t ไม่รู้อยากจะหา ถูกปะถูกปะ ถูกไหมถูกไหม เสร็จแล้วเราก็ย้ายข้างไป เพราะนั้น t เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ 240 ส่วน 80 ตัด 8 2 16 8 3 24 3 ชั่วโมง จบไหมครับ ตามนั้น ถ้า 3 ชั่วโมง 9 โมง ก็ต้องถึง 10 โมง 11 โมงเที่ยง ถึงเที่ยงพอดี โอเคไหมต้องฮัลโหลให้เพื่อนมานัด มารับตอน เที่ยงนะ นี่คือในเชิงทฤษฎีแต่ในความเป็นจริงก็อาจจะบอกเพื่อนว่าเดี๋ยว คงแวะระหว่างทางแป๊บหนึ่งมีคนมาสายแป๊บหนึ่งเพื่อนมาสักเที่ยง15ก็แล้วกัน แล้วให้เพื่อนรอสัก10นาที15นาทีรถก็มาถึงประมาณเที่ยงครึ่งอะไรเงี้ยนี่คือความเป็นจริง โอเค เห็นไหมครับ ข้อที่4ครับ วัตถุหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว8เมตรต่อวินาที เมื่อสิ้นวินาทีที่10ความเร็วของวัตถุเป็น12เมตรต่อวินาที จงหาความเร่งเฉลี่ยข้อนี้น่าสนใจหน่อยข้อนี้ถึงน่าสนใจหน่อย ความเร่งก็คือ A เท่ากับ delta V ส่วน t ถูกป่ะส่วน delta t นี่คือ0เนาะ เพราะฉะนั้น จะหาความเร่งเฉลี่ยได้เนี่ย ก็ต้องหาความเร็ว ผลต่างความเร็วให้ได้ก่อนนะฮะ สิ้นวินาทีที่10ความเร็วของวัตถุเปลี่ยนเป็น12เมตรต่อวินาที วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว8เมตรต่อวินาที อ่าฮะ ก็แปลว่าแต่เดิมมันเป็น8ถูกป่ะแล้วมันถูกเปลี่ยนไปเป็น12เมื่อใช้เวลา10วินาที ดังนั้น delta V ก็คือ12ลบ8ส่วน10ถูกไม่ถูก นะครับ คำตอบก็คือ4ส่วน10หรือเท่าไหร่วะ4ส่วน10คือ 0.4 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนี่คือความเร่ง ความเร่งเฉลี่ยครับ จบ อ่ะข้อ5เป็นข้อสุดท้ายที่เราจะเฉลยกันเร็วๆเนาะแล้วเดี๋ยวหลังจากข้อ5ข้อ6ข้อ7อะไรเงี้ยเราค่อยๆทำนะครับเราค่อยๆทำ ข้อ5บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งเนี่ย ขณะกำลังแล่น ด้วยความเร็ว72กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ72กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่ช้าเร็วค่อนข้างเร็ว คนขับก็เบรกฮะ ทำให้รถยนต์ช้าลงจนกระทั่งหยุดนิ่ง ใช้เวลา8วินาที จงหาความเร่งของรถยนต์ครับผมของรถคันนี้ฮะ ข้อนี้จะทำได้ต้องอธิบายก่อนคำว่าเบรกคืออะไร เราเข้าใจว่าเบรกไหม นิยามเพราะว่าเบรกก่อนเบรกคืออะไรฮะ
การหยุด
การหยุดรถเหรอ แล้วเบรกปุ๊บรถ
การหยุดเนี่ยเบรกการหยุด
แล้วเบรกปุ๊บรถหยุดเลยไหม
ไม่ครับมันก็ค่อย
ต้องค่อยๆหยุด เพราะว่าจริงๆแล้วเบรกไม่ได้การทำให้ความเร็วเป็นศูนย์ถูกป่ะแต่ว่าเบรกคือ
ๆการลด
การ ลด หรือว่าการ ใส่ ความเร่ง ติดลบครับผม คือไอ้เจ้าความเร่งเนี่ยเป็นเวกเตอร์นะฮะ ถ้าเราใส่สมมุติว่ารถเคลื่อนที่ไปข้างนี้ ถ้าเราใส่ความเร่งเพิ่มขึ้นมันก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นถูกป่ะ แต่ถ้ารถเคลื่อนที่มาข้างนี้ แล้วถ้าเกิดพี่ใส่ความเร่งสวนทางกันเข้าไปมันก็คือจะเคลื่อนที่ช้าลงจนกระทั่งหยุดนิ่งอย่างนี้เรียกว่าเบรก เพราะนั้นเบรกคือการที่เราใส่ความเร่งติดลบครับหรือว่าสวนทางฮะสวนทางฮะสวนทาง สวนทางนั่นแหละจำได้ไหมที่ก่อนหน้านี้พี่บอกว่าถ้าเราปาของขึ้นน่ะ เวลาที่เราคำนวณได้ลงอ่ะแปลว่ามันติดลบเพราะว่ามันสวนทางกับทิศที่เราปาขึ้นนะครับนี่ก็เหมือนกัน เบรกก็คือถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แล้วเราเบรกฮะ ก็คือเราใส่ความเร่งไปข้างหลังครับคือสวนทางอะครับหรือว่าความเร่งมันติดลบครับผม ทีนี้โจทย์ข้อนี้ให้เราคำนวณหาความเร่งของรถคันนี้ครับ เพราะนั้นความเร่งมันจะต้องสวนทางกับ ความเร็วครับ และ หรือพูดง่ายๆคือติดลบครับ มา เพราะฉะนั้น A ก็เท่ากับ delta V ส่วน delta T นะครับ ในที่นี้เนี่ย คือมันต้องเอา v 2ลบ v 1ถูกป่ะแต่ว่าบังเอิญ v 2เป็น0เพราะว่าเขาหยุดนิ่ง แล้วก็ v 1เนี่ยคือ72ครับ ส่วนเวลา8วินาทีครับ แต่เดี๋ยวก่อน คิดอย่างเงี้ยไม่ได้นะ <laughs> คิดอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะไอเนี่ยมีหน่วยเป็นวินาที แต่ไอตัวบนเนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลเมตร ต่อชั่วโมงครับ คนละหน่วยเลยฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วความเร่งเนี่ยที่เราคิดเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนหน่วยข้างบนจาก72เป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองก่อนครับ ก็คือเอา72เนี้ยมาคูณให้กลายเป็นเมตร1กิโลมี 1,000 เมตร ถูกไหมครับ แล้วก็ชั่วโมง1ชั่วโมงมี60นาที60นาทีมี60วินาที นี่คิดเป็นเลขนี้ นะฮะ ก็ตัดไป ชึบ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  นะ ก็คือ6636ใช่ป่ะ แล้วก็ข้างบน10หรือก็คือ5ส่วน18นั่นเอง นะครับเลขชุดนี้ตัดได้ เป็น5ส่วน18นะครับ5ส่วน18พี่ไม่แน่ใจว่าตอนที่เรียนที่โรงเรียนอ่ะครูเขาจะบอกว่านักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาทีโดยการเอา5ส่วน18เข้าไปคูณนะจ๊ะ <laughs> เขาสอนอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเขาจะสอนอย่างที่พี่ทำก็คือค่อยๆเปลี่ยนนะเอา 1,000 ไปคูณหารด้วย60คูณ60ข้างล่างนะครับ ทั้งคู่คือเหมือนกัน มันคือการเปลี่ยนหน่วยนะ เอาล่ะเสร็จแล้วก็ เราก็ตัดเลขได้อีกทีหนึ่งนะจริงๆแล้ว18ตัด72อ่ะ ได้4ครั้งป่ะ8 4 3 2ได้4ครั้งจริงด้วยแล้ว4คูณ5เป็น20นะ20เมตรต่อวินาทีนะครับข้างบนน่ะจริงๆแล้วคือ20เมตรต่อวินาที นะฮะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ20ส่วน8ครับผม หรือก็คือ8 1 8 8 2 16เหลือ4 8 5 42.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองแต่ว่าต้องติดลบด้วยครับ เพราะว่าเป็นความหน่วงครับ ใช่แล้วครับในที่นี้เราเรียกว่าความเร่ง ติดลบ ก็คือเบรก หรือบางทีเราเรียกสิ่งนี้ว่าความหน่วงครับ ตามนั้นครับ โอเคไหม?